สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับผมนี่ห่างหายจากหน้าจอไปอย่างยาวนานนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่อยู่แต่หลังกล้องนะครับ วันนี้ผมแอดชินนะครับ จะพาทุกคนนะครับมารู้จักนะครับ แล้วก็มาทำความคุ้นเคยกับเจ้า Olympus นะครับ นี่ของ Altra นะครับแบรนด์รองเท้าหน้าเท้ากว้างนะครับ แล้วก็ตัวนี้ Olympus ห้า เป็นรองเท้าวิ่ง trail สาย support นะครับ ถือว่าเป็นตัว support ที่ค่อนข้างหนามากที่สุดรุ่นหนึ่งของทาง Altra เขาเลยอ่าตัวนี้เดินทางมาถึงรุ่นที่ห้าแล้วนะครับผม แต่ว่าสินค้าเพิ่งเข้ามานะครับ คลิปนี้นะครับผมเลยจะมาให้เพื่อนๆเนี่ยเห็นความแตกต่างระหว่างรุ่นสี่นะครับกับรุ่นห้าแบบเบื้องต้นก่อนละกันนะครับ ส่วนรีวิวเต็มๆเนี่ยเดี๋ยวต้องรอให้แอดมินชัยหรือใครสักคนหนึ่งนะครับ หยิบไปรีวิวนะ หวังว่าจะมีคนสนใจแล้วก็หยิบเจ้าตัวนี้ไปรีวิว แต่ถ้าใครนะครับอยากเห็นรีวิวเข้ามานะครับ เร็วๆนะ ก็ให้คอมเมนต์เข้ามาด้านล่างเลยนะครับ ว่าอยากเห็นรีวิว Olympus ห้า นะครับ นี่จะได้แท็กไปหาแอดมินชัยเขานะครับ อ่ะเรามาเริ่มกันดีกว่านะครับ ที่ตัว upper ก่อนนะครับ ระหว่างตัว ห้า กับตัว สี่ นะครับ จะมีความเหมือนหรือความแตกต่างยังไง เดี๋ยวผมสลับข้างกันนิดนึง อ่ะมันจะได้ดูสวยๆ นี่ จะได้เห็นนะครับ แบบชัดๆเลย เหมือนเด้นะครับ จากที่ผมดูนะครับ นี่ไม่ได้ต่างกันเลยนะครับ อ่า เป็นถ้าดูตามสเปคอะผ้าก็ยังเป็นแบบแบบเดิมนะครับ การวางดีไซน์ทุกอย่างก็เหมือนเดิมนะครับ เชือกนะครับ อย่างที่เห็นครับ ก็ยังคล้ายๆเดิมอยู่นะครับ อันนี้คือตัว upper นะ แต่ว่ามีครับความแตกต่างจะอยู่ตรงส้นครับ เดี๋ยวกลับข้างให้ดูก่อนโอ้ทุลักทุเลนะครับ อยู่คนเดียว <coughs> นี่ครับ ตรงส้นนะครับ อ่า ตรงส้นเนี่ยจะมีความต่างนิดนึงนะครับ ข้างซ้ายนี่ตรงนี้นะ ที่ผมจับขยับนิ้วดุกดิกดุกดิกนะครับ ตรงนี้จะเป็นตัวสี่นะครับ แต่ว่าอันนี้จะเป็นตัวห้านะครับ ซึ่งจะมีความต่างครับ จากที่ผมลองใส่เนี่ย ตัวสี่ตรงนี้ด้านในนะครับ ด้านใน ตรงนี้มันจะมีความกระด้างมากกว่านะครับ ตรงนี้จะมีความกระด้างมากกว่านะครับ แต่ถ้าเป็นตัวห้านี่ ตรงเนี้ยผมชอบนะ เมื่อกี้ผมลองใส่แล้ว หนึ่งคือมันใส่เท้าเข้าไปในรองเท้าเนี่ยค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วก็ตรงบริเวณส้นตรงนี้ค่อนข้างนุ่มนะครับ นุ่มสบายเลยตรงนี้ มันเป็นโฟม ไม่รู้ในกล้องอ่ะเห็นอยู่นะครับ ตรงนี้จะเป็นโฟมนะครับ แล้วก็โค้งรับกับตรงส้นเท้าพอดีนะครับ อันนี้เป็นตัวห้าที่เปลี่ยนมานะ ผมรู้สึกว่าตรงนี้ทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ตรงลิ้นรองเท้านะครับ ก็ตัวสี่กับตัวห้าเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิม ก็จะเป็นแบบบางๆแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีบุโฟมด้านใน ด้านนี่ครับ ประมาณนี้นะครับ อ่า รูรอยเชือกก็ยังมีตรงนี้นะครับ ยังมีมาให้เหมือนกันนะครับ ทั้งรุ่นสี่แล้วก็รุ่นห้า อ่า ถัดมา ถัดมาที่ด้านในบ้างดีกว่านะครับ ด้านในก็คือ insole นะครับ หลังๆจริงๆเนี่ยหลายๆแบรนด์เองนะครับ ไม่ค่อยเปลี่ยนอะไร แต่ว่าชอบไปเปลี่ยนตัว insole ข้างในนะครับ ให้มันมีความนุ่มหรือความแน่นนะครับ แล้วแต่ character ที่เขาวางไว้ เดี๋ยวเราจะมาดูว่า insole รุ่นสี่ รุ่นห้าเนี่ย มันต่างกันไหมนะครับ ถ้าดูจากรูปทรงนะครับ เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ ยังเหมือนเดิม แต่ว่าจากที่ผมลองกดนะครับ ดู แอบรู้สึกว่า ตัวห้านะครับ จะมีความนุ่มกว่านิดหนึ่งนะครับ นิดเดียวนิดเดียวตัวตัวสี่นะครับ ด้านนี้นะครับ มันจะมีความแน่นสู้มือหน่อยนะครับ มันจะมีแรงดีดกลับนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยมันกดลงไปได้ง่ายกว่า นะครับ อันนี้ไม่รู้คิดเองป่ะนะ แต่ว่าผมสัมผัสได้แบบนี้นะครับนี่แยกไว้ก่อนแล้วกันเนาะขี้เกียจใส่แล้ว ถัดมาที่ตัวตัวนี้ตัว midsole นะครับ midsole ของทั้งสองรุ่น ถ้าดูตามสเปคเนี่ยนะครับเขาใช้เป็น อี วี เอ เหมือนเดิมนะครับ ก็ ยังเป็นถ้าผมก็ไม่แน่ใจนะทำไมเขาถึงไม่ใช้ตัว Eco Max นะครับที่อยู่ในตัว Mont Blanc ทั้งๆที่ตัวเนี้ยก็เป็นสาย support เหมือนกัน แต่ว่าแอดนิกให้ความเห็นว่า เอออาจจะเป็นเพราะว่าบางคนอาจจะชอบความแน่น ไม่ได้อยากได้ความนุ่มนะครับ เป็นตัว support ที่ต้องการความ firm นิดนึงนะครับ ก็อาจจะเป็นลักษณะแบบนั้น เพราะว่าตัว Olympus สี่นี้ก็หลายคนก็ชอบนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยมีคนตำหนิสักเท่าไหร่นะครับ นอกจากน้ำหนักอย่างเดียวเนาะอ่าแต่ว่าพอมาลองตัวห้าเนี่ยตัว อี วี เอ แบบเดิมก็จริงนะครับ แต่ว่าผมลองสวมเทียบกันระหว่างตัวตัวห้ากับตัวสี่เนี่ยผมรู้สึกว่าตัวห้าเนี่ยมันมีความนุ่มมากกว่า ก็งงๆอยู่เหมือนกันครับ เพราะว่าดูจากสเปคเฉยๆนะครับ จากสเปคเนี่ยเอ่อความหนาก็เท่ากันคือ สามสิบสาม มิลนะครับ เท่ากันทั้งสี่และห้านะครับ แล้วก็โฟมก็เป็นโฟมตัวเดิม ซึ่งก็ คาดเดาเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ คิดว่าน่าจะมาจาก insole ด้วยส่วนหนึ่งนะครับ ที่ทำให้มันรู้สึกว่ามันนุ่มขึ้นนะครับ แต่ว่าจริงๆ ถ้าสเปคกับวัสดุเหมือนเดิมเดะนะ อ่าอันนี้คือเรื่องของตัว midsole นะครับ ถัดมาที่ outsole กันบ้าง outsole เนี่ยถ้าดูกันจริงๆเนี่ยมันแทบจะเหมือนกันเลยนะครับ นี่ เหมือนกันเดะ แต่ว่ามันก็ยังมีการโยก ปุ่มนิดนึงนะครับ แล้วก็โยกลายหน่อยนึงนะครับ แต่ว่ายังเป็นตัว Vibram เอ่อ Mega Grip อยู่นะครับ ซึ่งก็ค่อนข้างการันตีเรื่องของความคงทนนะครับ แล้วก็การยึดเกาะนะ เป็นตัวหนึ่งที่เรียกว่าไว้ใจได้นะครับ อ่า แต่ถ้าเป็นตัวอื่นเช่น Lone Peak Timp เนี่ย อันนี้ก็แล้วแต่ชะตากรรมแล้วก็ skill ของแต่ละคนด้วยนะครับ อ่า นี่ อันนี้ก็เป็นภาพรวมแล้วกันคร่าวๆนะครับ เอ่อ อ่าขาดอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของน้ำหนักนะครับ เอ่อ ถ้าใครใส่สี่นะครับ รุ่นสี่เนี่ยได้คิดว่ามันหนักนะครับ ไอเนี่ย หนักกว่านะครับ ตัวห้านี่หนักกว่านะครับ น้ำหนักจะเพิ่มเข้ามาอยู่พอสมควรเลยนะ แต่ว่าถ้าใครต้องการรองเท้าแบบสาย support มั่นคงวิ่งยาวๆเนี่ย แล้วยอมรับกับน้ำหนักได้นะครับ ตัว Olympus เนี่ยถือว่าเป็นอีกรองเท้า trail ตัวหนึ่งนะครับ ที่น่าสนใจแล้วก็น่าเอาไปลอง ส่วนถ้าใครเนี่ยผมมองว่าถ้าใครรักใน Olympus สี่ รุ่นนี้อยู่แล้ว นะ ก็ถ้ามันจะพังแล้วนะครับ หรือต้องการรองเท้าใหม่ที่คล้ายๆเดิมนะครับ ก็มาจัดตัวห้าได้แบบไม่ต้องไม่ต้องสงสัยเลยนะครับ เพราะว่ายังมีความละม้ายคล้ายคลึงกับตัวสี่แบบเด๊ะๆเลยนะ เพิ่มเติมแค่ความนุ่มนิดนึงนะที่เหลือคือเหมือนเดิม นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครมีคำถามอะไรหรืออยากให้รีวิวจุดไหนเป็นพิเศษนะครับ ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาด้านล่างได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าใครสนใจนะครับ อยากจะเข้ามาลองนะครับ หรืออยากจะเข้ามาจับนะครับ เจ้าตัว Olympus ห้า คู่นี้นะครับ ก็สามารถเข้ามาได้นะครับ ที่หน้าร้านสุขุมวิท ยี่สิบสอง นะครับ นี่ หรือถ้าใครไม่สะดวกมาจริงๆ ก็สามารถสั่งทางออนไลน์ได้นะครับ ถ้าไซส์ไม่พอดีนะครับ ก็สามารถส่งกลับมาเปลี่ยนได้นะ สำหรับวันนี้ผมต้องต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ <laughs> ลืมบอกครับ เมื่อกี้จบไปแล้ว แต่ว่าลืมบอกเรื่องไซส์นะครับ ตัวตัวสี่กับตัวห้าเนี่ย ส่วนตัวผมอะผมใส่ไซส์เดียวกันนะครับ ตัวสี่ผมใส่เบอร์เบอร์แปด ตัวนี้ผมก็ใส่เบอร์แปดเหมือนกันนะครับ ไม่ได้รู้สึกว่ามันต่างกันเยอะนะครับ อ่า ก็ยังคงเป็นไซส์เดิมอยู่ อ่า ว่าถ้าไม่มั่นใจจริงๆก็มาลองได้นะครับผม ไปแล้ว อันนี้ไปจริงๆแล้วนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ